หัวหินครับหัวหิน ซิตี้
ครับสวัสดีครับผู้ชมที่เคารพครับตอนนี้ผมอยู่ที่ บริเวณหน้า สนามฟุตบอลเขาตะเกียบนะครับซึ่ง ผมจะมาชมการแข่งขันฟุตบอล ไทยลีกสามนะครับโดยทางด้านหัวหิน จะพบกับ พบกับสมุทรสาครนะครับครึ่งแรกนั้น จบลงแล้วนะครับตอนนี้ สมุทรสาครนำอยู่ หนึ่งศูนย์ นะครับผม ครึ่งหลังนะครับ ทางสนามเขาเปิดให้ดูฟรีนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ให้กับแฟนบอลที่อยู่บริเวณท้องถิ่นหรือใกล้เคียงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ทางด้านฝั่ง ทิศตะวัน ออกเฉียงเหนือของสนามนะครับเพราะว่าสนามมันเฉียงเฉียง ครับบรรยากาศครึ่งหลังนะครับ ให้ดูบรรยากาศผู้ชมนะครับก็ก็ไม่น้อยนะครับ ทางอัศจรรย์หลักนะครับอยู่ทาง ด้านทิศตะวันตกเฉียงใต้นะครับก็แฟนบอลไม่น้อยนะครับวันนี้ มาดูบรรยากาศ ทางด้านนี้บ้างครับ คาดว่าเป็นกองเชียร์หัวหินนะครับ แฟนบอลแฟนบอลน้องๆนะครับน้องๆหนูๆนะครับมาดู มามาชมกันนะครับ นี่ครับแฟนฟุตบอล
ตันลงให้มันเดินไปฝั่งนู้นเลยล่ะ
เชียร์หัวหินซิตี้ครับ ไม่เชียร์สุทินนะสุทินยังไม่ลงเลย
ครับ
เอาขึ้นว่าวเลย ขึ้นว่าวแล้วขึ้นว่าวแล้ว
ครับก็มาเชียร์หัวหินครับผู้ชมครับนะ อ่า เป็นแฟนบอลหัวหินซิตี้นะครับนะมากับพี่เขาครับแฟนบอล แฟนบอลครับแฟนบอล อ่าสังเกตรอบๆสนามครับก็แฟนบอลก็ไม่น้อยนะครับ ทางด้านขวาของผมนะฮะ แล้วก็ทางด้านซ้ายครับก็ก็ถือว่ามากันเยอะนะครับ แล้วก็รอบๆสนามเลยครับผู้ชม ตอนนี้เป็นไงโดนนำอยู่ โดนนำอยู่ลูกหนึ่งคาดว่าจะได้คืนไหม
ได้ได้ได้
นี่ครับนี่แฟนบอลหัวหินตัวจริงนะครับมาทุกอาทิตย์ว่ะ นะ
พาลูกชาย
อ๋อลูกชายลูกชายเป็นนักบอลด้วยป่ะ
อะคาเดมี่
นะ ก็ต้องลุ้นเอาใจช่วยเจ้าบ้านนะให้ตีเสมอ ครับ
สูสีสูสี
เกือบโดนลูกที่สองครับหัวหิน ยังได้บอลอยู่ครับสมุทรสาครเปิดเข้าไปแหม ตรงนี้ไม่ได้ลุ้นเลย ทางฝั่งโน้นก็เป็นกองเชียร์สมุทรสาครซิตี้นะครับ เอาครับได้เตะมุมอีกครั้งครับหัวหินโดยสุทิน สุทินเอี่ยมสะอาดเปิดเข้าไป โดนตัดออกมาได้ ไม่ได้ลุ้นเลยจังหวะนี้ <laughs> พี่ถามเรื่องค่าตั๋วนะครับเขาเก็บยังไงครับตั๋วเข้าชม
ฝั่งฝั่งด้านนี้ห้าสิบบาท ถ้าจันใหญ่นะร้อยหนึ่ง
ฝั่งนี้ห้าสิบบาท
ครับ จันใหญ่
ถ้า ถ้าอัศจรรย์หลักนะ
หลักร้อยหนึ่ง
ถ้า อัศจรรย์หลักร้อยหนึ่งอ๋อ
ส่วนมากจะเป็นตั๋วรายปีฝรั่งเยอะ
อ๋อก็ไม่แพงนะพี่เนาะ
ฝรั่ง
นะ น่าพาลูกหลานๆมาดูได้เนาะ
เสาร์อาทิตย์มาเลย
อ๋อ
ถ่ายเด็กๆเล็กแดง
เออ
เอฟซีเยอะครับ
ตกลงหัวหินยังมีลุ้นอยู่ไหมเนี่ย <laughs> เมื่อกี้ได้เตะมุมสองครั้งติดอ่าลุ้นต่อไปครับพี่ผมก็กองเชียร์หัวหินเหมือนกัน
ฟ้าสู้
เนี่ยกองหน้าหรือกองหลังเนี่ยที่มาด้วยเนี่ย ฮะ เพราะว่าหน้าเหมือนธีรศักดิ์เลยฮะ
นี่แต่เคยยังไง
เออน่ารักครับน่ารัก นะ
อะคาเดมี่หัวหินซิตี้
อะคาเดมี่หัวหินนะครับเสาร์อาทิตย์ก็คุณพ่อมา พามาดูฟุตบอล รองเท้าหลุดปกติต้องใบเหลืองนะ นะเล่นมุกหน่อย นะพี่ไม่ใช่ใบเหลืองนะ ถ้าใบเหลืองเอาไว้ผัดไข่ <laughs> ก็จังหวะปะทะกันครับผู้เล่นของสมุทรสาครซิตี้นะครับ นอนเจ็บอยู่
เจ็บก็เปลี่ยนเลย ถามเลยถามเลย
บรรยากาศแฟนบอลหัวหินซิตี้นะครับ เอาครับช่วงท้ายเกม ช่วงท้ายเกมแต่ว่าเป็นบอลทุ่มของสมุทรสาครซิตี้ จะโดนลูกที่สองหรือเปล่าครับหัวหิน
ยิงอยู่แล้ว
โดนลูกที่สองหรือเปล่าครับ เกือบเกือบโดนลูกที่สอง
โอ้ยขอบคุณราชา เด็กเก็บบอลที่เก็บไว้
โอ้สองศูนย์ไปแล้วครับ ไม่ทันได้ถ่ายครับผู้ชม สองศูนย์ไปแล้วครับ ลูกฟรีคิกเปิดเข้าไปแล้วก็มงเข้าไปครับ ทำไงให้
เอาโทรตอนไหนปะ
ผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลา ครับก็ เป็นสปิริต ที่น่าชื่นชมนะครับสำหรับทีมทีมเยือน ทีมเยือนนะครับสมุทรสาครซิตี้ใช่ไหม ก็มา ให้เกียรตินะครับขอบคุณแฟนบอลชาวหัวหินนะครับ ก็เป็น ทีมที่ บุกมาชนะไปได้สองต่อศูนย์นะครับ เกมจบก็คือจบครับฟุตบอล นะครับ นักบอลน่ารักครับนักบอลน่ารัก กองเชียร์เขาก็แซวไปอย่างนั้นเองนะครับ
เดี๋ยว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 
ก็วันนี้แพ้ไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเชียร์ใหม่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมาเชียร์ใหม่ ครับก็ ให้กำลังใจนะครับทีมเจ้าถิ่นนะครับหัวหินถึงแม้จะพ่ายไปศูนย์ต่อสอง ครับ สุพินเอี่ยมสะอาดครับ ตามเชียร์อยู่นะครับ แฟนๆหัวหินก็ยังอยู่ให้กำลังใจ นะครับ เพลงประจำทีมทีมหัวหินซิตี้นะครับก็แฟนบอลก็ร้องให้กำลังใจนะครับ
ยอดสุดยอดสุดยอดแจ๋ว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 
ไอ้เลสวนก็มีนักบอลที่เก่งอย่างนี้แหละครับหมายเลขสิบสามนะครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
วันนี้แฟนบอลหัวหิน
ครับผม
รู้สึกยังไงครับกับผลงานวันนี้
ก็ ก็เล่นดีนะครับ แต่ว่าเราจบสกอร์ไม่ได้ครับ ก็เลยโดนลูกที่สองครับ
โดนลูกที่สอง
น่าจะเสมอได้นะครับวันนี้
โดนลูกที่สองแล้วฝังเลย
ใช่ครับก็ตอกฟ้าลงเลยครับ
ก็จะจะพูดถึงนักฟุตบอลยังไง
เอาจบแล้ว ลูกเกมสูสีครับ ลูกเกมก็สูสีแต่ว่าเขาตัวตัวต่างชาติเขาดีกว่าครับ
จะ โอเค อยากจะให้กำลังใจนักฟุตบอลยังไงต่อไป
ก็ตามเชียร์ต่อไปครับ ในเกมเหย้าแล้วจะเชียร์ทุกแมตช์นะครับ
ครับผม
แล้วก็เกมเย็นก็ดูไลฟ์สดครับดูถ่ายทอดสดเอาครับ
ครับ รักรักทีมหัวหินไหมครับ
ครับ มา รักทีมวินครับ
ครับ
วินซิตี้ครับ สู้ต่อไปครับผม
ครับจากแฟนบอลนะครับแฟนบอลตัวยงของทีมหัวหินนะครับ
ครับผม
แหมยังอยู่ให้กำลังใจกันอยู่นะครับ เอาครับขอบคุณครับผู้ชมครับ บรรยากาศหลังจบเกมก็น่ารักทั้งสองทีมนะครับ ครับทั้งหมดก็คือ บรรยากาศฟุตบอลไทยลีกสามนะครับนะก็ บรรยากาศประมาณนี้นะครับสนุกสนานกองเชียร์น่ารักนะครับนักกีฬามีสปิริตนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมก็จะ มาถ่าย ถ่ายทำให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับขอบคุณครับ